สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มีแสงดาวศรีภูมาหรือมิดาวนะคะ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เกี่ยวกับตัวเรา เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มิดาวจะมาสอนวิชาสุขศึกษา และพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยที่ 1 เกี่ยวกับตัวเรานะคะ บทที่ 1 การเจริญเติบโตและพัฒนาการของเรานะคะ สาระสำคัญทุกคนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระยะถือกำเนิดในครรภ์ของมารดาแล้วคลอดออกมาเป็นเด็กแรกเกิด โดยร่างกายจะมีขนาดรูปร่างพัฒนาขึ้นตามวัยและอวัยวะต่างๆทำหน้าที่ได้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ การเจริญเติบโตหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านขนาดรูปร่างปริมาณ เช่น ตัวเราสูงขึ้น หัวโตขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรารวมถึงสมองจะเจริญเติบโตขึ้นด้วยนะคะ พัฒนาการหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความสามารถของร่างกายในการทำหน้าที่ต่างๆ จากง่ายไปสู่ความซับซ้อนขึ้น เช่น เด็กอายุ 10 ถึง 12 เดือนจะเริ่มยืนเองได้นะคะ เด็กอายุ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีเริ่มพูดได้ เหล่านี้เรียกว่าพัฒนาการนะคะ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ มาดูนะคะ การเจริญเติบโตร่างกายมนุษย์ของเราจะมีตั้งแต่ทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และก็วัยชรานะคะ ลักษณะการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ลักษณะจะมีรูปร่าง น้ำหนักตัว และก็ส่วนสูงนะคะ ลักษณะรูปร่างนะคะ มาดูนะคะ รูปร่างของคนเรานะคะ จะมีอ้วน ผอม สูง เตี้ยนะคะ ต่อไปน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักตัวของเด็กทารกจะ 5 กิโลกรัมนะคะ วัยเด็กจะ 15 กิโลกรัมขึ้นไป แล้ววัยรุ่นจะ 45 กิโลกรัม วัยผู้ใหญ่จะ 65 กิโลกรัมนะคะ ขึ้นกับการรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปส่วนสูงนะคะ เด็กทารกจะอยู่ที่ 60 เซนติเมตร วัยเด็กจะ 120 เซนติเมตร วัยรุ่นจะ 160 เซนติเมตร วัยผู้ใหญ่จะ 180 เซนติเมตรนะคะ อยากมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นต้องรับประทานนม แคลเซียม ปลาตัวเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับโรคโควิดนะคะ ก่อนออกจากบ้านใส่แมสปิดปากปิดจมูกนะคะ และล้างมือทุกครั้งนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้า